วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟันผุซึ่งเชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะเคยเจอปัญหานี้กันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่ามีสิทธิพิเศษที่คุณสามารถใช้รักษาฟันได้แบบไม่ต้องจ่ายแพง ใช่แล้ว สิทธิ์ 30 บาทที่ใช้ได้กับคลินิกทันตกรรมปีละ 3 ครั้ง ฟันผุไม่ใช่แค่ปัญหาที่ทำให้คุณปวดฟันเท่านั้น ถ้าปล่อยไว้โดยไม่รักษา มันจะสามารถนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ เช่น การติดเชื้อที่อาจจะลุกลามไปยังอวัยวะอื่น หรือแม้กระทั่งโรคหลอดเลือดหัวใจได้ ดังนั้นการรักษาฟันตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรดี อย่าห่วงสิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่ทำให้คุณสามารถเข้าไปตรวจและรักษาฟันที่คลินิกทันตกรรมได้ฟรี โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะเลย ที่สำคัญคุณก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ถึง 3 ครั้งต่อปี ฟังไม่ผิด 3 ครั้งใช้ทุกปีให้คุ้ม ลองดูตัวอย่างของคุณปุ้ยอายุ 30 ปีนะ เขามีปัญหาฟันผุมาสักพักแล้ว แต่ก็กลัวที่จะไปหาหมอฟัน เพราะว่าคิดว่ามันแพงมากๆ วันหนึ่งเขาได้ยินเรื่องสิทธิ์ 30 บาท ก็เลยไปที่คลินิกที่เข้าร่วมโครงการ และรู้สึกดีใจมากที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คุณปุ้ยได้ตรวจฟันอย่างละเอียด แล้วก็รักษาฟันผุที่เกิดขึ้นได้แบบฟรี ทั้งหมดนี้ก็ใช้สิทธิ์ 30 บาทของเขาเลย หากถามว่าไปใช้สิทธิ์ 30 บาทได้ที่ไหน ง่ายๆ คุณสามารถไปใช้ที่คลินิกทันตกรรมทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการบัตรทอง 30 บาท แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าอยู่ไกลบ้านหรือเปล่า เพราะคลินิกที่เข้าร่วมโครงการมีอยู่เยอะมาก ประโยชน์ของการตรวจและรักษาฟันตั้งแต่ตอนนี้คืออะไร การที่เราไปตรวจและรักษาฟันผุทันทีที่พบ จะช่วยป้องกันไม่ให้ฟันผุรุนแรง หรือเกิดปัญหาสุขภาพช่องปากอื่นๆตามมา เช่น โรคเหงือก หรือปัญหาฟันหลุดร่วง ดังนั้น อย่ารอให้ปัญหาลุกลาม จนต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะๆกันนะ สรุปเลยนะ อย่าปล่อยให้ฟันผุทำให้คุณต้องจ่ายแพง ลองใช้สิทธิ์ 30 บาทที่คุณมี ไปตรวจและรักษาฟันที่คลินิกทันตกรรมใกล้บ้านกันเถอะ ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะสิทธิ์ 30 บาทช่วยคุณได้ ขอให้ทุกคนดูแลฟันและสุขภาพช่องปากกันให้ดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับข้อมูลดีๆต่อไป